ฟอร์มาลีนเป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์ในการฆ่าสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็ก ปัจจุบันมีการนำสารนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง ด้านการแพทย์ที่ทราบกันดีว่าเอาไปใช้ในการดองศพไม่ให้เน่าเปื่อย ใช้เป็นยาฆ่าเชื้อโรค ในปัจจุบันมีการนำฟอร์มาลีนมาใช้ในทางที่ผิด คือใช้เพื่อให้อาหารสดยังคงความสดอยู่ได้นาน เพื่อการเก็บรักษาผักและผลไม้ โดยเฉพาะผักคะน้า ผักกาดขาว ผักกาดหอม ถั่วฝักยาว แตงกวา หน่อไม้ ยอดมะพร้าว รวมไปถึงเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อหมู ไก่ ปลา กุ้ง ปลาหมึก ซึ่งเหล่านี้เป็นอาหารสดที่เน่าเสียง่าย มักมีข่าวการตรวจพบว่ามีการใช้ฟอร์มาลีนแช่ผัก ปลา และเนื้อสัตว์บางอย่างก่อนนำมาขาย ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างมากมายครับ องค์การนานาชาติเพื่อการวิจัยมะเร็ง จัดให้ฟอร์มาลดีไฮด์หรือฟอร์มาลีน เป็นสาเหตุโดยตรงของการเกิดมะเร็งโพรงจมูก เมื่อเรารับประทานอาหารที่มีส่วนผสมของฟอร์มาลีนเข้าไป ผลกระทบที่เกิดต่อร่างกายมากน้อย ขึ้นอยู่กับปริมาณระหว่างการรับประทานอาหาร เช่น มีอาการน้ำตาไหล แสบคอ ปวดศีรษะ หรือหากรับประทานเข้าไปมากๆ อาจเกิดอาการอาเจียน มีเลือดออกในกระเพาะอาหารและลำไส้ได้ กรณีสัมผัสโดนผิวหนัง อาจเป็นผื่นแดงอักเสบ ตุ่มพุพอง เมื่อเราสัมผัสหรือรับประทานอย่างต่อเนื่อง เช่น คนงานในโรงงานอาหารแปรรูป หรือทำงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กำจัดศัตรูพืช อาจทำให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจ หรือระบบอาหารแบบเรื้อรัง รวมไปถึงมีผิวหนังคล้ำดำ อาการแสบคัน และเป็นแผลตกสะเก็ดได้ครับ ฟอร์มาลีนสามารถเกิดและพบเจอตามธรรมชาติได้ในปริมาณต่ำๆ เช่น เห็ดหอมที่มีปริมาณของฟอร์มาลดีไฮด์ในธรรมชาติสูง แต่อยู่ในระดับที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภค คือไม่เกิน หนึ่ง พี พี เอ็ม ส่วนในล้านส่วน ในขณะที่ฟอร์มาลีนที่ฉีดหรือแช่ในผักและเนื้อสัตว์นั้น จะมีความเข้มข้นมากกว่าปกติอย่างน้อย ห้า เท่า มากกว่า ห้า พี พี เอ็ม ครับ ส่วนใหญ่ฟอร์มาลีนนิยมใส่ในอาหารทะเลสด โดยเฉพาะปลาหมึก ปลาหมึกกรอบ แมงกะพรุน สไบนาง และเล็บมือนางเป็นต้น เพราะอาหารเหล่านี้มีการเน่าเสียง่าย แนะนำให้ทุกคนตรวจดูและสังเกตก่อนซื้อและบริโภคอาหารทะเลทุกครั้งนะครับ หากมีกลิ่นฉุนของสารเคมี ควรหลีกเลี่ยงในการซื้อมาบริโภค หลักการเบื้องต้นในการกำจัดฟอร์มาลีนออกจากผักผลไม้และอาหารทะเลคือ ใช้น้ำที่ผสมกับเกลือในอัตราส่วนน้ำต่อเกลือเท่ากับ เก้าสิบต่อสิบ ผักให้แช่อย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาที ผลไม้ให้แช่อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง ปลาให้แช่อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที แล้วล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง จะสามารถกำจัดฟอร์มาลีนได้ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดอาการไม่พึงประสงค์ต่อไปครับ